แข็งแฮงแท้ ตอนนี้ขอเชิญน้องๆทุกคนเนาะ มาລຽນແຖວທາງ
สบายดี สวัสดีครับคุณผู้ชม เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาวนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้คือสนามเจ้าอนุวงศ์นะครับ เป็นสนามที่สโมสรกิเลนผยองของเราจะลงสนามแข่งขัน ฟุตบอลนัดพิเศษ ระหว่างลาวพรีเมียร์ลีกออลสตาร์จะพบกับ SCG Muangthong United ของเราในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับหนึ่งในไคลแม็กซ์สำคัญของการเดินทางมาอาเซียนทัวร์ 2017 ในครั้งนี้ ก็คือการเดินทางมาเปิดคลินิก Kick and Share by SCG ขึ้นให้กับน้องๆ เยาวชนที่สปป.ลาวนครหลวงเวียงจันทน์ประมาณ 150 คนนะครับ ได้มาร่วมฝึกซ้อมศาสตร์ฟุตบอลเบื้องต้น กับโค้ชอะคาเดมี่ของสโมสรกิเลนผยอง SCG Muangthong United ที่หอบมาจากประเทศไทยเลยนะครับ พี่ๆสตาฟโค้ชชุดอะคาเดมี่หลายต่อหลายคนเนี่ยดูแลชุด U13 ปี 15 ปี 17 ปี 19 ปีของสโมสรกิเลนผยองของเราอยู่ด้วยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ในการเปิดคลินิก Kick and Share by SCG ในครั้งนี้ โค้ชบานทศตวรรณศรีปานก็มาพร้อมกับ 6 นักเตะขุนพลกิเลนผยองของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นพี่อุ้มธีราทรบุญมาทัน พี่ตังสารัชอยู่เย็น พี่เย็นนะครับ มงคลทศไกรพี่บาสพีรพัฒน์โนชชัยยา พี่เก่งอดิศรพรหมรัก และพี่เก่งประสิทธิ์ผดุงโชคนะครับ ก็ต้องบอกว่าน้องๆที่นครหลวงเวียงจันทน์โชคดีมากๆเลยนะครับ ที่จะได้เรียนรู้ศาสตร์ฟุตบอลกับพี่ๆนักเตะซูเปอร์สตาร์ของสโมสรกิเลนผยองของเราแบบใกล้ชิด ซึ่งในการเปิดคลินิก Kick and Share by SCG ที่สนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์นครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวในครั้งนี้ เริ่มต้นด้วยคุณวีรศักดิ์เมษาผ่องอำไพผู้จัดการส่วนพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน บริษัทคำม่วนซิมังจำกัดเป็นประธานเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ เดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะปล่อยภาพบรรยากาศการสอนฟุตบอลคลินิก Kick and Share by SCG ที่สนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์นครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวให้แฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกันครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังบทสัมภาษณ์ของคุณประโมทนะครับที่ปรึกษาบริษัท SCG และกรรมการบริหารสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่เดินทางมาทริป SCG เมืองทองยูไนเต็ดอาเซียนทัวร์ 2017 ที่สปป.ลาวในครั้งนี้ด้วยครับ สวัสดีครับพี่ประโมท
สวัสดีครับ
อยากให้คุณประโมทนะครับพูดถึงกิจกรรม
ดีครับ
SCG ASEAN Tour 2017 ณ ตอนนี้เรามาอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวแล้วล่ะครับ
ครับ ครับวันนี้เราก็เป็นโอกาสดีนะที่ทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับได้มาเยือนสาธารณรัฐสปป.ลาวนะครับก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับเรากำลังนำเอาสิ่งที่ดีๆนะครับมาสู่พี่น้องชาวลาวทุกคนครับ
วันนี้เราจะเห็นว่าเราเดินทางมาเปิดคลินิก Kick and Share by SCG ถึงสปป.ลาวเลย ก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเราไปเวียดนามใช่ไหมครับเราไปกัมพูชาคราวนี้ จุดประสงค์ของการเดินทางมาเปิดคลินิกที่สปป.ลาวครับพี่โมด
ครับเราอยากจะเผยแพร่นะครับ skill แล้วก็เทคนิคต่างๆในการเล่นกีฬานะครับให้กับเด็กๆนะครับซึ่งเป็นอนาคตของกลุ่มประเทศในอาเซียนนี่นะครับ ทีมฟุตบอลสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นมีความคาดหวังนะครับที่จะเผยแพร่นะครับให้นอกจากในประเทศไทยแล้วเราต้องการที่จะเห็นนะครับวงการฟุตบอลในประเทศกลุ่มอาเซียนของเราเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นซึ่งก็ต้องใช้ เยาวชนนะครับน้องๆนะครับที่มีศักยภาพต่อไปในอนาคตแล้วก็ได้มีการฝึกฝนที่ถูกต้องในหลักการเล่นฟุตบอลนะฮะ จากนักกีฬาที่มีความสามารถนะครับ มาถ่ายทอดให้ดูในวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรามาที่สปป.ลาวนะครับก็เป็นเป้าหมายของเราที่จะไปในทุกๆประเทศในกลุ่มอาเซียนของเราครับก็เป็นนโยบายของ SCG โดยตรงแล้วก็เป็นนโยบายของสโมสรซึ่งตรงกันนะว่าเราจะก้าวเข้าไปสู่เป็นทีมสโมสรชั้นนำในกลุ่มประเทศอาเซียนครับ
แล้ววันพรุ่งนี้นะครับเราจะมีการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ ระหว่างทีมลาวพรีเมียร์ลีกออลสตาร์กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรา ซึ่งสนามเจ้าอนุวงศ์ดูแล้วรองรับน่าจะได้เยอะนะครับ คุณปราโมทเองอยากจะให้แฟนบอลของสปป.ลาวรวมไปถึงแฟนบอลชาวไทยที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงมาให้กำลังใจกันเยอะๆใช่ไหมครับรวมไปถึงการถ่ายทอดสดที่เมืองไทยด้วย
ครับอยากให้ทุกท่านได้มาชมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งแม้ว่าจะเป็นแมตช์กระชับมิตรก็ตามแต่ก็ทั้งสองทีมก็มีผู้เล่นที่โดดเด่นนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยความสามารถและก็ประสบการณ์แมตช์พรุ่งนี้ก็จะเป็นแมตช์ที่ดีนะที่น่าติดตามชมนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องสปป.ลาวนะทุกคนได้มาชมที่สนามแห่งนี้นะครับมาชมสดๆนะครับ 6:30 น.ขณะเดียวกันสำหรับ ท่านที่อยู่ที่บ้านก็ชมการถ่ายทอดสดได้เช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งแฟนๆบอลของ SCG นะครับที่เมืองไทยนะครับ SCG เมืองทองที่เมืองไทยก็สามารถชมการถ่ายทอดสดได้เช่นเดียวกันนะฮะที่มีการถ่ายทอดผ่านเครือข่ายของทางสยามสปอร์ตนะครับ
รวมไปถึงแฟนคลับที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหนองคายหรืออุดรก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับแฟนคลับที่อยู่ทางใกล้ๆนี้นะครับสามารถเข้ามาได้เลยนะครับที่นี่ก็อากาศดีนะครับสามารถที่จะเข้ามาชมนะครับบรรยากาศที่สดๆนะที่ ไม่น่าจะมีโอกาสมากนักที่เราจะได้มีเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันพรุ่งนี้ครับ 6:30 น.ครับ
หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของพี่บาสพีรพัฒน์โนชยาและพี่เก่งอดิศรพรหมรักษ์นะครับที่ได้มีโอกาสเปิดคลินิก Kick and Share by SCG ให้กับน้องๆณนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวกันครับ
ก็สนุกดีครับว่าน้องๆเหมือนแบบ ตื่นเต้นกับพวกพี่ๆอย่างพวกนักฟุตบอล SG เมืองทองที่มาสอนแบบดูน้องๆ อยากที่จะเรียนรู้แล้วก็อยากที่เหมือนแบบ จะเล่นเล่นฟุตบอลมีใจที่รักฟุตบอลจริงๆครับ
ครับถึงแม้สภาพอากาศจะร้อนแต่หลายต่อหลายคนดูตั้งอกตั้งใจนะ
ใช่ครับเพราะว่าเห็นบอกว่าน้องๆมารอกันตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ย รอกันนานเลยแล้วก็ถึงเวลาจริงๆ4 โมงซึ่งแดดก็ยังร้อนอยู่ก็แบบน้องๆทุกคนก็ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็แบบทุกคนสนุกกับการฝึกซ้อมครับ
พอจะดูแล้วมีแววที่จะพัฒนาขึ้นเป็นนักกีฬาอาชีพไหม
มีแววครับเพราะว่าน้องๆแค่ยังเพิ่ง10 ขวบอะไรเงี้ยดูแบบทักษะ basic อะไรเงี้ยดีดีกว่าตอนสมัยผมเริ่มเล่นอีก <laughs>
ครับผมแล้วถ้าเกิดน้องๆได้มีโอกาสมาดูสกู๊ปของเมืองทองทีวีของเราอะเขาจะต้องกลับไปทำอะไรบ้างหลังจากนี้ฮะ
ก็จริงๆก็จะมีโค้ช academy เราเหมือนแบบว่าทุกคนก็บอกกับ ขั้นตอนการฝึกอยู่แล้วว่าแบบน้องๆควรต่อยอดในการฝึกยังไงเริ่มต้นยังไงเพื่อต่อยอดไปถึงเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพครับเหมือนน้องๆก็ซึมซับในเรื่องตรงนี้อยู่แล้ว
ครับก็ดีใจครับที่ได้ร่วมกิจกรรม แล้วก็น้องๆมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจครับครับ
มีแววไหม
ก็หลายคนครับเห็นหลายคนที่แบ
ฮัลโหล ขออนุญาตขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะ
บบางคนก็ยังไม่เก่งมาก แต่ว่าเขาเหมือนมีความตั้งใจที
ขอประชาสัมพันธ์ขอแจ้งถึงเจ้าของรถตู้เนาะกท
่เขาตั้งใจที่จะมา เรียนในวันนี้ครับ
8188 เนาะ
มาร่วมกิจกรรม
แล้วหลังจากนี้น้องๆควรจะต้องไปทำอะไรบ้างฮะ
ขอความกรุณารบกวนไปย้ายรถให้แน่เพราะว่าเดี๋ยวนี้รถ
ก็หลังจากนี้ก็
ทาง
น้องๆก็ต้องขยันซ้อมแล้วก็
คณะจัด กิจกรรมนี้เพิ่นอยากออกไปเวียกเนาะ
เหมือน ช่วยเหลือตัวเองให้
ขอแสดง
ถ้า
ขอขอบใจใน
เหมือนฝึกฝนให้เยอะๆ
การร่วมมือเนาะขอบใจ
ถ้าอยากประสบความสำเร็จในทางด้านฟุตบอลก็ให้ตั้งใจครับ
กท 8188 เนาะเจ้าของรถตู้กท81
แล้วก็ขยันครับ
และนี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดของการเปิดคลินิก Kick and Share by SCG ที่นครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวนะครับก็หวังว่าน้องๆเยาวชนที่สปป.ลาวจะนำศาสตร์วิชาความรู้ในเรื่องของการเล่นฟุตบอลเบื้องต้นไปทบทวนที่บ้านนะครับและก็ที่สำคัญการมาเจอพี่ๆนักเตะกิเลนผยองในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชน150 คนได้พัฒนาตัวเองนะครับเพื่อเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตรวมไปถึงมาเป็นกำลังสำคัญมาเป็นนักเตะทีมชาติสปป.ลาวในอนาคตนั่นเองครับ
ที่ได้แชมป์ในปีนี้นั่นเองนะครับ ยินดีกับน้องที่โชคดีด้วยนะครับ